สวัสดีครับแม่ครูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้มาแจ้งข่าวตัวเลขได้ที่เด็ดมาบ่แม่
แมนค่ะกะไปหมู่บ้านนี้เนาะค่ะกะไป ไป เฮ็ดบุญอยู่เอ่อ วัดที่เอ่อ เป็นเป็นครูบาอาจารย์เนาะค่ะเป็นครูบาอาจารย์ที่แม่ครูไปรับขันกับเพิ่นน่ะไหมค่ะ
อืมครับ
ค่ะแล้วเพิ่นจะเอ่อช่วงนี้ก็จะเป็นเข้าพรรษาเนาะค่ะใกล้จะเข้าพรรษาแม่ครูก็เลยได้เอ่อเตรียมของครัวน้ำอีหยังจังเสียนไหมค่ะอาจเป็นน้ำปูน้ำปลาปลากระป๋องอีหยังที่จำเป็นเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าวัดนี้จะค่อนข้างจะอยู่ข้างใน ลึกนะคะ ก็เลยไปแล้วก็เอ่อได้ขอพร
ครับ
ตัวเลขกับปู่ดำพร้อมนะคะ แล้วก็มื้อนี้ก็แจ้งข่าว เอฟ ซี เนาะค่ะคือเอ่อตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะ เอ่อเลขหลักเพิ่นสิสลับตำแหน่งให้เฮาเนาะค่ะแต่บ่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะสลับตำแหน่งว่าอันใดจะอยู่หลักใดเนาะค่ะ
ครับ
คือคือเอ่อทุกงวดเนาะค่ะคือคือคือที่ที่ผ่านมา อ่าชุดนี้จะชุดนี้สิเป็นจังใดจังเสียนะค่ะแล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่งสิเป็นจังใดเนาะค่ะนี่คือจังตัวนี้นี่ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นหลักเป็นหลักให้เนาะค่ะ
ครับ
อันนี้คือเพิ่นวงให้แรกๆเนาะค่ะคือ สี่ สี่ตัดเนาะค่ะมีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมีแปดเด่นที่สองนะคะ เอ่อในในในช่วงนี้ตอนแรกแม่ครูจะบ่มั่นใจว่าสองสวยไหมเนาะค่ะแต่ที่นี่เนาะค่ะแต่ที่นี่ที่ได้มานะคะเฮามาเมืองว่าตัวเลขของปู่เนาะค่ะได้ได้ตัวใดมา เจ้าก็บ่ได้เปิดไก่ปานนี้
อืมลองเปิด เขียนไว้ใส่ฉัน
เขียนอยู่นี่ล่ะ ไปเปิดไก่แท้ซั่นเด้ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ นี่นะคะสังเกตมึงนะคะ สังเกตเลขหลักเด้อค่ะเลขหลักปู่จะสลับตำแหน่งนะคะแต่ว่าสลับตำแหน่งซื่อๆเด้อค่ะแต่บ่ได้เอ่อบ่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเนาะค่ะจะมีหนึ่งมีแปดมีสองมีเจ็ดเด่นที่สองสองปู่ยังมองเห็นว่าสวยที่สุดเนาะค่ะสวยที่สุดเนาะค่ะเอ่อเลขของเพิ่นเพิ่นจะวงไห้อยู่คือเก่าก็คือเอ่อสองสามเจ็ดเนาะค่ะสองสามเจ็ดเนาะค่ะก็คือเอ่อเลขสี่ตัวมันก็จะเป็น สองแปดสามเจ็ดเนาะค่ะ เลขสองตัวนะคะเพิ่นจะให้ห้าสองกับ เจ็ดหกเนาะค่ะ เจ็ดหกเป็นตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะเป็นตัวเน้นๆเนาะค่ะ แต่ให้ เอฟ ซี เนาะค่ะอย่าพลาดแม้แต่คลิปเดียวจากนี้ไปเนาะค่ะจากนี้ไปอย่าพลาดแม้แต่คลิปเดียวเพราะว่า ถ้าตัวเน้นๆยังสี่เนาะค่ะค่ะตัวเน้นๆยังสี่เข้ามาเมืองปริศนาปูอีกว่าเพิ่นจะขึ้นหรือลงเนาะค่ะซึ่งจะเป็นคือจังแปดหนึ่งเนาะค่ะ แปดหนึ่งเพิ่นบอกให้ลงอย่างเดียวแม่นบ่คะลงอย่างเดียวเอ่อก็คือให้ลงรถอย่างเดียวนะคะที่นี่เฮาจังมาเมืองว่าเพิ่นเน้นให้เฮาแล้วนี่ จะมีตัวใดที่จะเอ่อลงบอหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงอีหยังบอนะคะนี่ก็คือเอ่อสองตัวที่เพิ่นให้มาหมู่บ้านนี่นะคะเน้นๆอยู่ที่เจ็ดหก สองอยู่ข้างหลังสองสวยที่สุดปูบอกสิเด้อค่ะหมู่หมู่บ้านนี่เนาะค่ะก็คือสองเนาะค่ะ สองอย่างแน่ที่เขาจับได้เนาะค่ะก็จะเป็นแปดสองเนาะค่ะสามสองเจ็ดสองเพราะว่าจะเอาสองไว้ข้างหลังเห็นไหมคะก็คือจะมีวินอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะและอีกอันนึงเขาก็จะเป็นสามเจ็ดสามแปดเนาะค่ะแล้วก็เจ็ดแปดเนาะค่ะนี่ก็คือวินอยู่ในนี้เนาะค่ะ ปกติแล้วเลขสี่ตัวนี่ จะ ที่ผ่านมาจะขึ้นบนตลอดเนาะค่ะจะขึ้นบนตลอดเนาะค่ะ
ครับ
สองชุดนี้ บ่แม่นบ่เข้าเด้ค่ะเข้าเนาะค่ะเข้าแต่เพิ่นจะบอกว่าขึ้นหรือลงเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่เพิ่นก็เพิ่นให้มาแปดหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็บอกให้ลงอย่างเดียวถือมันก็ไปส้นอยู่ทางบนเพิ่นอีกเนาะค่ะส้นอยู่ที่เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
ซึ่งพอเราลดเจ็ดหนึ่งท่านก็ยังบอกว่าลดลงอีกเนาะค่ะให้ลดลงอย่างเดียวเนาะค่ะลดลงอย่างเดียวตัวแม่ครู่ก็ลดให้อีกเนาะค่ะก็มาเฮ็ดคลิปสุดท้ายก็คือสิบหกเนาะค่ะก็ให้ไปเนาะค่ะก็คืออันนี้คือกันค่ะถามว่าเมืองว่าปูดำจะให้เรา เอ่อ ขึ้นรถหรือลงรถหรือว่าจะให้ขึ้นเครื่องบินลงเรือเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกแม่ครู่ตอนนั้นเนาะค่ะแต่ตอนนั้นยังไม่มีเลขสองตัวนี้เนาะค่ะยังไม่มีเลขสองตัวนี้เพราะฉะนั้นจังมาเมืองว่าโค้งสุดท้ายของปูดำจะมีเปลี่ยนแปลงอีหยังบอแต่แม่ครู่บ่อยากให้ทุกคนพลาดเนาะค่ะ แม้แต่คลิปเดียวเนาะค่ะว่า ของปูดำจะมีอีหยังเปลี่ยนแปลงไปอีกบอจะมาบอกอีหยังแม่ครู่อีกบอเนาะค่ะส่วนตัวของแม่ครู่แล้วเนาะค่ะแม่ครู่จัดอยู่ในสี่ตัวนี้แล้วเนาะค่ะ จัดอยู่ในสี่ตัวแม่ครู่ไปจับลอตเตอรี่อย่างละสองสามใบมาเนาะค่ะเมื่อนั้นแม่ครู่ไปจัดสองเจ็ดสองเก้าสามแปดสามเจ็ดเนาะค่ะแม่ครู่ฝันว่าเขาเอ่อเอ่อมีคนเอาเข่ามาให้เนาะค่ะเอาเข่าสีเข่ามาให้
ครับ
ห้าหกสอบแม่ครู่ว่าโอ๊ยกินบ่เบิดดอกมาสั่นแม่ครู่แล้วเอาไปแจกหมู่ไหมค่ะเอาไปแจกคนไก่บ้านจังเสียนไหมค่ะว่ากินซอยเนี่ยเอ่อมันกินบ่เบิดดอกมันสีโม่เนาะค่ะเขางามงามไหมค่ะ นี่แหละค่ะแม่ครู่เชื่อว่า ลักก็มั่นใจเนาะค่ะมั่นใจพร้อมว่า สี่ตัวนี้เนาะค่ะเลขสี่ตัวนี้น่าจะมาแล้วจึงเสียนไหมค่ะน่าจะเข้ามาแล้วนะคะแล้วแม่ครู่ก็เว้าได้เต็มปากเต็มคำว่าสองสวยที่สุดสองยังเด่นที่สุดเนาะค่ะส่วนตัวแม่ครู่ก็มักแล้วนะคะสองนะคะเอ่อเจ็ดหกเนาะค่ะกระจังมาเมืองอีกถ้าผู้ใดเอ่อจับได้เนาะค่ะเอ่อหาหาซื้อหาซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ แม่ครู่เมืองแล้วว่าตัวนี้ไม่ดังเนาะค่ะตัวนี้บ่ดังดอกน่าจะหาได้ง่ายอยู่เนาะค่ะลอตเตอรี่แม่ครู่ก็ไปจับมาแล้วได้ค่ะนี่ ไ <laughs> พอพอได้กับเฝ้าไปจับคือกันค่ะแต่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากเนาะค่ะแต่แต่แม่ครู่บ่เด่นบ่บ่มักปานใด แม่ครู่มักตัวนี้ค่ะตัวที่เน้นๆนะคะขึ้นลงกับจังมามึงกันค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะที่เพิ่นบอกสองอยู่ข้างหลังเด้อค่ะผู้ที่เอ่อแม่ครู่
ครับ
เอ่อที่สวยที่สุดเพิ่นว่าตัวใดจังสี่เนาะค่ะสองสวยที่สุดนี่แหละค่ะ อีกตัวนึงอย่าพลาดเนาะค่ะอย่าพลาดคือสามเนาะค่ะสาม นี่แหละค่ะเข้ากับจับอยู่แค่นี้เนาะค่ะจับอยู่แค่นี้หนึ่งจะมาได้ แค่สองคู่ ปูวาเนาะค่ะหาจับหนึ่งเด้อแต่ว่าปูบ่จับให้แต่เพิ่นบอกเนาะค่ะ จะเป็นแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งเท่านั้น เนาะค่ะจะเป็นแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งเท่านั้นที่หลักหนึ่งเด้อล่ะ หลักหนึ่งเนาะค่ะที่เพิ่นจับให้แต่เพิ่นบ่เขียนให้ เนาะค่ะเพิ่นบอกซื่อๆในขันเพิ่นก็บอกซื่อๆเพิ่นว่าขันมันมีแต่แต่กับบ่เด่นเพิ่นว่าจังซี่ บ่เด่นปูจะบ่เขียนให้ปูจะเขียนตัวเด่นๆให้ก็คือสองตัวนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเอฟ
อืม
ซี จะถามมาหนึ่งหลักของเพิ่นเพิ่นคือบ่จับให้จังซี่ไหมคะ
อืม
เพิ่นก็เลยเลี้ยงให้เฮาเห็นค่ะเลี้ยงให้เฮาเห็นว่าเอ่อแต่ก็สอนเฮานิดๆเนาะค่ะเพราะหนึ่งจะเอาไว้ข้างหลังเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะหนึ่งกับสองอยู่ข้างหลังถ้าหนึ่งมาสองมานะคะค่ะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
เอาแล้วบัดนี้มื้อวานนี่คือว่าแม่ครูไปเฮ็ดบุญไสมาบ่ได้เลขได้เบอร์มาฝาก เอฟ ซี เฮาบ่
เอ่อนี่แหละค่ะไปไปหมู่บ้านนี่ก็ได้ตัวนี้แหละค่ะ
โอ้ไปเมื่อวานได้ตัวเดียวกัน
ค่ะได้ตัวนี้แหละค่ะได้ได้ตัวนี้เนาะค่ะ
อืม เมื่อวานนี่ก็ไปส่งเอาคือกันบ่คือจังไดครับ
แมนค่ะก็คือเอ่อได้ แต่แต่ก็มีอีกชุดหนึ่งที่เอ่อไปแล้วเนาะค่ะไปแล้วล่ะ เอฟ ซี หลายๆคนถ้าติดตามแม่ครู่อยู่เนาะค่ะติดตามแม่ครู่สิฮู้ว่าเอ่อน้องสร้างน้อยเนาะค่ะน้องสร้างน้อยเพิ่นจะเขียนให้
น้องสร้างน้อย
ค่ะ
เอาที่ไปที่มาเป็นจังไดเนาะน้องสร้างน้อยนี่
เอ่อน้องน้องสร้างน้อยนี่เนาะค่ะเพิ่นเอ่อ พ่อกับแม่เพิ่นนี่จะมีลูกยากเนาะค่ะจะมีลูกยากก็เลยไปขอไปขอเพิ่นเอ่อมามามาเลี้ยงหันไหมค่ะไปขอเพิ่นเนาะไปบนบานอันศาลเก่าว่าเออลูกหลานอยากได้ลูกได้เต้าเอ่อขอเนาะค่ะก็ได้ก็ได้เพิ่นมาแม่ค่ะซึ่งแต่งงานกันสิบหกปีจังซี่ไหมค่ะ
อืม ครับผม อืม อืม โหไปบนเอาวันต่อครับผม
ไปบนเอาค่ะไปบนเอาลูกก็ได้เพิ่นมาเนาะค่ะซึ่งตั้งแต่อยู่ในท้องเลยได้ค่ะ
โอ้
น้องจะบอกเลขตลอด
โอ้ยนี่ท้องบอกแนวไหนเนาะบัด
ค่ะ กะจิมาเข้าฝันแม่งสิกะสิเอ้อแม่เพิ่นกะสิฝันว่าเด็กหน่อยผู้นั้นผู้นี้มาบอกจังซี่แหมค่ะ
โอ โอ
แล้วก็
้
พ่อเพิ่นใหญ่มาเพิ่นก็สิบอกตลอดเด้ค่ะ
โอ้ตอนนี้เพิ่นอายุจักขวบแล้วครับแม่ครู
น่าจะประมาณสามขวบค่ะ
สามขวบให้ว่าเว้าเป็นแล้ว
เว้าเป็นอยู่ค่ะแต่ว่าหันยังบ่ทันได้อ่านหนังสือออกบ่ทันได้ไอ้นี่เนาะค่ะ
อืม
นี่อันนี้งวดที่แล้วเนาะค่ะเพิ่นให้มาหนึ่ง ศูนย์เก้าเนาะค่ะ
ครับครับ
มือเลขสิออกเพิ่นบอกเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า แม่เหนื่อยไหมเพิ่นว่าเหนื่อยไหมครัวปลาน่ะเพิ่นว่า
เออ เออเออ
ถ้าเหนื่อยอ่ะระวังเก้าเป็นหกเด้อระวังหกเป็นเป็นเก้าเพิ่นว่า
โอ
ที่เพิ่นให้เก้าไปเนาะเพิ่นละว่า
้ ครับผม
ระวังมันเป็นหกเพิ่นเบาเนาะค่ะแต่เพิ่นจะพูดไทยดอก
ครับ
เด็กหน่อยผู้นี้ แม่เพิ่นก็เลยว่าแม่ครู่ในสิตัดสิบ เพิ่นก็เลยซื้อแต่สิบเก้ากับสิบหกแม่เพิ่นได้หลายเด้อค่ะ
ครับผม โอ้ครับ
ในงวดนี้ บัดนี้ งวดนี้เนาะค่ะ
ครับผม
เอ่ออันนี้บ่บ่แมนเด้อค่ะอันนี้บ่แมน
ขีดเส้นใต้รัดไว้แล้ว
ค่ะอันนี้ที่เพิ่นบอกงวดนี้ หกศูนย์กับเก้าศูนย์เพิ่นบอกหกศูนย์ตัวเดียวได้ค่ะ
งวดนี้บ่
แมนค่ะแต่แต่ว่าแม่ครู่กลับให้แม่ค่ะกลับหัวให้เพราะว่าเพิ่นกับกลับหัวคือกัน
โอ้ โอ
ตัวเพิ่นน่ะ
้
ตัวเพิ่นค่ะเพิ่นให้มาลักษณะจังสี่เพิ่นสิกลับหัว แล้วเพิ่นก็บอกว่าแม่เลขตัวเดิมนั่นแหละ
ครับ
เนาะค่ะเลขตัวเดิมนั่นแหละซื้อเอาโลดมาสั่นเพิ่นบอกเนาะค่ะแต่ตัวเดิมก็มันก็เก้าศูนย์แล้วเพิ่นก็บอกว่าตัวไหนหกศูนย์นี่แหละค่ะคือคือได้มาหมู่บ้านนี้
อื มครับ อืม ครับผม
เนาะค่ะงวดที่แล้วก็แม่ครู่ก็ได้เอามาฝากตอน เอฟ ซี อยู่สำหรับน้องสร้างน้อยเนาะค่ะ
ครับผมครับ
นี่แหละเพิ่นได้ตัวเดียวเนาะค่ะได้ตัวนี้ตัวเดียวเนาะค่ะอันนี้มันเป็นอันเก่าของเพิ่นดอก
อืม ครับผม
ค่ะงวดที่แล้วค่ะอันนี้คืองวดนี้ค่ะ
อ่าอ่านทั้งล่างนี่แม่นหยังใส่แม่คุณ
อันอันอันข้างล่างนี่คือเอ่อ คือที่แม่ครู่ล่ำบวงสรวงอันแม่ค่ะ ไอ้ที่ล่ำบวงสรวงตรงข้ามบ้านแม่ครู่เห็นไหมค่ะ
ครับครับครับ
ตื่นเช้ามาน้องก็เลยบอกว่าย่าบอกแล้วเด้อว่าซั่น
โอ้หมายหมายถึงเจ้าของเฮียนหลังนั้น
เออ แม่นค่ะ
ครับ
อ่าแม่ย่ามาบอกแล้วว่าซั่น ตัวใดว่าซั่นถามเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็เลยมาเขียนหาหนึ่งกับหนึ่งเก้าให้
อืม
ค่ะตั้งแต่แรกๆพุ่นเด้อค่ะตั้งแต่เฮาบวงสรวงแล้วตื่นเช้ามาเพิ่นมาบอกเลยเด้อค่ะ
บวงสรวงแล้ว ตื่นเช้ามาบอกเลย
ครับเมื่อเมื่อเฮาไปถ่ายถ้ำน่ะเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
หลังหันมาวันต่อ
จ้านี่นี่ล่ะเพิ่นให้มาสองคู่
เพิ่นบอกเน้นตัวใดฮะนี่แม่ครู
เอ่อเพิ่นมาเน้นหนึ่งเก้า
เน้นหนึ่งเก้า
ค่ะ
แน่
เพิ่นเน้นหนึ่งเก้า
แม่นละเด้อบาดนี้โอ้ยก็น่าสิบอกเพิ่นเน้นหาหนึ่งให้ท่านแน่เนาะ
จ้ะ ละ <laughs> เพิ่นเน้นหนึ่งเก้าแล้วเพิ่นมาอันมื้อเช้าก็ไปหาเพิ่นเด้
ครับ
เป็นจังไดอันฝันดีบ่เพิ่นว่าโอ้ยตั้งแต่อันนี้มาฝันดีดีเด้นะว่าซั่นเพิ่น้ว่า
โอ หือ
ฝันว่าได้อยู่ได้กินได้กินซุมื้อเดี๋ยวได้กินข้าวได้กินหมกโอ้กินนั่นกินนี่อยู่แม่ฝันดีว่าซั่นเออ
ครับ ครับผม
เพิ่นก็เพิ่นก็เลยบอกว่านี่ล่ะผมซื้อไว้สองคู่เท่านี้ล่ะว่าซั่น
ครับผม
นี่แหละเพิ่นเอาให้เนาะค่ะ
ครับผม
ฟังที่แม่ครู่ไปล่ำบวงสรวงมื้อนั้นเด้อค่ะอ่าแม่ย่าเอาให้นี่แหละค่ะสองคู่
ครับผม ครับ
ค่ะกะเมืองแล้วมันกะบ่หนีไกลกันเนาะค่ะกะบ่หนีใจจากปูเพราะว่ามันจับหลักกะอยู่จังซี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับ
หนึ่งเก้าเนาะค่ะถ้าหนึ่งหนึ่งจะมีได้แค่แปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งเนาะค่ะปูเพิ่นจะเอาหนึ่งไว้ข้างหลังค่ะ
ครับ อ๋อ
จังมาเมืองเนาะค่ะว่าตัวเลขปูสิเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะ
ครับผม
ตัวเลขปูสิเปลี่ยนแปลงบ่แล้วก็ตัวเลขของน้องสร้างน้อยสีมาบ่จังซี่นะคะ
ครับ ครับผม
นี่ค่ะ อันนี้ของปู่ดำ
ครับผม
ค่ะ
สี่นี่ตัดขาดปึ๊ด
ค่ะซี่นี่ก็เอาไปลอยน้ำเนาะค่ะลอยน้ำไปท่วงน้ำเอ่อปู่ยังมองเห็นว่าไม่มีเพิ่นว่าปู่ยังมองเห็นว่าไม่มีเนาะค่ะ
ลอยน้ำคือเก่า
อืม
แต่สวยที่สุดคือสองเหมือนเดิมเนาะค่ะยังสวยที่สุดยังมองเห็นเหมือนเดิมว่าสองเนาะค่ะ
อืม ครับผม
กะเจ็ดเพิ่นกะให้มาเจ็ดหกตัวเดียวเนาะค่ะ
ครับ ครับ
นี่แหละค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะก็ชัดเจนเนาะแม่ครู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะคลิปนี้ก็สิรบกวนแม่ครู่จำนี้ขอบคุณแม่ครู่หลายๆสำหรับแนวทางฝากตอน เอฟ ซี ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะสวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะ
บ